เป็นไงบ้างอะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อเธอปลอดภัยแล้ว เกือบเป็นห่วงเธอเลย ฉันไม่เคยคิดว่าเธอจะรอดตายขนาดนี้อะ
ฉันก็เป็นห่วงพวกนายนะ แล้วใครช่วยชีวิตอ่ะฮะฉันเองอ่ะ แล้วว่าแต่เป็นไงบ้างอ่ะ เฮ้วันนี้มันจะไม่มีใครแล้วล่ะโอ๊ย อืม
เอาละแผนการเราวันนี้ก็คือ เราจะต้องไปที่รางรถไฟเหรอ ใช่ เราก็ระเบิดซะ ระเบิดเพื่ออะไรกันอ่ะ ก็เพื่อตัดกำลังพลของพวกญี่ปุ่นสิ เราจะทำเพื่อเพื่อให้กองกำลังโซเวียตได้มีมีกำลังมากพอ ไป แล้วก็แล้ว
何がしてもらうわ。あ、あらばだ。
そうか。アラバの刹那なります。
すごいな。そうか。よし、行くぞ、ケンナル。
はい。ยังไง รถไฟขบวนมันบรรทุกทหาร รีบไปเถอะ ไป เดี๋ยวเขารีบวางระเบิดเร็ววางระเบิดเรียบร้อยแล้วครับ เร็วรีบไปเร็วเร็ว อีต้องรอลุ้นแล้วแหละ รถไฟขบวนมันออกแล้ว เฮ้ยจะสำเร็จไหมเนี่ยไม่รู้ดิ เฮ้ย เฮ้ย เขาไกลแล้วจะระเบิดไหม สำเร็จแล้วใช่แล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วมีแค่สองคนตายแล้วพวกเรา เฮ้ย มันมาแล้ว Speed Babushka Bagege Vida เป็นไงบ้าง ในที่สุดก็มาพอดีนะเฮ้ยเกือบจะมาช่วยไม่ทันเนี่ย ดีนะที่พวกนายตัดกันแล้วสักคนแล้วแล้วจะเอาไงที่เนี่ย ไม่เป็นไรเราก็ต้องมุ่งหน้าแล้วรีบไปช่วยเพื่อนๆเถอะเออ ได้เวลาที่จะไปช่วยแล้วไปก็เถอะไปเถอะ ไปสิไปสิ